ศูนย์ปฏิบัติการธรณีพิบัติภัยกรมทรัพยากรธรณีแจ้งเตือนพื้นที่ สิบ จังหวัดเสี่ยงแผ่นดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ สิงหาคมนี้ โดยจังหวัดแม่ฮ่องสอน อำเภอเมือง ปางมะผ้า ปาย แม่ลาน้อย จังหวัดตาก อำเภอท่าสองยาง แม่ละมาด จังหวัดเชียงใหม่ อำเภออมก๋อย แม่อาย ฝาง จังหวัดเชียงราย อำเภอเทิง แม่สรวย แม่จัน จังหวัดน่าน อำเภอบ่อเกลือ ปัว ท่าวังผา เชียงกลาง ทุ่งช้าง สองแคว จังหวัดพะเยา อำเภอเชียงคำ ปง จังหวัดอุตรดิตถ์ อำเภอท่าปลา จังหวัดพิษณุโลก อำเภอนครไทย จังหวัดเพชรบูรณ์ อำเภอหล่มเก่า และจังหวัดเลย อำเภอด่านซ้าย ภูหลวงนะครับ ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเสี่ยงแผ่นดินถล่มและน้ำป่าไหลหลากช่วงวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ สิงหาคม สองห้าหกเจ็ด นี้